วันศุกร์ที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็จะนำ พระปิดตาองค์ที่ 2ครับผมเป็นเนื้อตะกั่วครับผมตรงนี้ไม่ทราบที่ครับผมนะ จะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหรือเปล่าผมตรงนี้เนื้อชินตะกั่วเนื้อตะกั่วท่านมีครับผมนะ พระพุทธก็ลักษณะคล้ายแบบนี้ครับผมนะ องค์นี้ไม่รู้เป็นพระแท้หรือพระเก๊ขอสอบถามทุกท่านครับผมตรงนี้ขอความรู้ ทุกท่านครับผมว่า เป็นพระของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหรือเปล่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊ครับผมนะ ตรงนี้ครับผมนะให้ชมด้านหน้าดูครับผมตรงนี้ พระพุทธลักษณะท่านเป็นแบบนี้ครับผมนะนี่ก็เช่ามาจากสนามพระเครื่องครับผมนะเนี่ย ครับผมนะข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับผมนะ เนี่ย ข้าพเจ้าดูไม่เป็นครับผมนะ ดูชัดๆครับผมนะ นี่รอยเหี่ยวย่นครับผมรอยยุบรอยย่นแน่นอนนะผมรอยยุบย่นเนี่ย ผมหรือว่า ลักษณะเป็นอย่างนี้ข้างหลังครับผมตรงนี้โอเคนะครับตรงนี้ ขอความรู้จากพี่ๆทุกท่านครับครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยครับผมนะ ทุกท่านที่เคยเห็นเคย ดูมาเคยผ่านมือมาตรงนี้กับผมผ่านตามาตรงนี้กับผมนะ ชมด้านข้างดูครับผม ชมด้านข้างดูครับผม เจ้าดูไม่เป็นเป็นพระแท้หรือพระเก๊ครับผมนะ เราไม่ได้สายตรงตรงนี้ด้วยกับผมนะ นี่ครับผม ขอความรู้ด้วยกับผมนะ โอเคนะครับ พยายามถ่ายชัดที่สุดครับตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ เนี่ย เช่ามาเป็น10 ปีแล้วผมตรงนี้อยู่ข้าพเจ้ามาเนี่ยอันนี้เช่ามานะครับ บูเอี่ยมวัดหนังพิมพ์สังกติองค์นั้นไม่ได้เช่ามาของตกทอดมาครับผมนะ โอเคนะครับ ท่านชมดูผมชัดๆตรงนี้ เห็นนะชัดแล้วครับผมตรงนี้ข้างหลังครับผมข้างหลังท่านตรงนี้ นี่รอยอะไรไม่รู้ผมเนี่ยเนื้อเกินหรือเปล่าครับตรงนี้ โอเคนะชัดเจนนี้ครับผมตรงนี้ ข้าพเจ้าก็ขอความรู้จากทุกท่านด้วยครับผมตรงนี้ ช่วยแสดงความเห็นมาหน่อยครับผมว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊ครับผมตรงนี้ เช่าหากันราคาเท่าไหร่กับซื้อขายกันเท่าไหร่ครับผมตรงนี้ แต่เป็นความรู้ครับผมนะ เนี่ยคุยนะครับ ตรงนี้ชัดเจนดีครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับผมนะหมายข้าพเจ้าเจอ พระแพงๆสักองค์ก็ ดีใจมากกับผมนะกระโดดโตลอยตรงนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามครับ